สวัสดีครับ ผมกายอานนท์เทพบินการ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Sara Pad Talk Education แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญที่ค่อนข้างมีความสำคัญเกี่ยวกับงานสายการบิน แต่สายการบินที่พวกเราพูดถึงนี้ไม่ใช่กัปตันสจวตหรือว่าแอร์โฮสเตสนะครับ แต่สายการบินนี้ไปเกี่ยวกับการเรื่องของการซ่อมบำรุง ผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะมีหลายคำถามเหมือนผมเนี่ยผมน่าจะมีมันสัก 3คำถามคำถามแรกเลยนะครับของผมเนี่ยก็คิดว่าไอ้น้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันใช้น้ำมันอะไรไม่ว่าจะเป็น E20 หรือแก๊สโซฮอล์95 หรือเบนซินหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะฮะ ข้อที่ 2 ซึ่งความสำคัญของสายงานนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่มีความสำคัญมากต่อในเรื่องของความปลอดภัยของการใช้บริการเครื่องบินต่างๆ ต้องบอกเลยว่าเวลาผมนั่งเครื่องบินเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษาระบบความปลอดภัยต่างๆ นอกจากที่เราเห็นในชั้นในหน้างานแล้วครับ มันต้องมีเรื่องของอะไรครับ ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ การดูแลของใบพัด มอเตอร์อะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งในวันนี้คนที่เรียนสายนี้ในที่เรียนตรงเนี่ยเขาจะมาอธิบายเกี่ยวกับส่วนต่างๆ ที่เป็นข้อสงสัยหรือสิ่งที่ผมอยากรู้ในวันนี้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเดี๋ยวเชิญไปติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราได้เลยนะครับ ขอเชิญแขกพิเศษของเราแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ โจนะครับ ศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ สาขาวิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานครับ ปีที่3ครับ
คณะเป็นอะไรนะคณะวิศวกรรมซ่อมบำรุง
วิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานครับ
อากาศยาน
ใช่ครับ
มันเป็นเกี่ยวกับอะไรประมาณไหนอะโจ
เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องบินทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการซ่อมพื้นผิวเครื่องบิน หรือว่าระบบ navigation ระบบ landing gear หรือว่าล้อเครื่องบิน
อย่างการดูแล maintenance เครื่องบินอ่ะก่อนที่จะไปเรื่องตรงเนี้ยช่วยเล่าหน่อยว่าก่อนเรียนอะโจทำอะไรมา
ใช่ทุกๆอย่างเลยครับ ก่อนเรียนก็ศึกษาที่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์นะครับ เป็นคล้ายๆแบบว่าสาธิตของพระจอมเกล้าพระนครเหนือเลยครับ
อ๋อเป็นสาธิตเลยมาสาธิตมศวภาษามิตรอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ เป็นโรงเรียนของมหาลัย
ก็เป็นของมหาลัยแล้วนั่นเรียนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสาธิตเนี่ย
ครับ เป็นปวชนะครับ เรียนเกี่ยวกับการเตรียมตัวสู่การเป็นวิศวะนะครับ มีแบ่งเป็น3สาขานะครับ มีเครื่องกลโยธาแล้วก็ไฟฟ้าครับ
อ๋อเป็นสามสาขาในสาธิตเนี่ยเหมือนกับวิทย์คณิตศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาแต่ในสาธิตก็จะเป็นวิศวะผมมีคำถามไอตอนเรียนสาธิตอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
มันเป็นวิศวกรมันมีอยู่สามสาขาใช่ไหมทำไมถึงเลือกการบิน
สาธิตจะมี3สาขาเครื่องกลโยธาไฟฟ้า
อ้าวเหรอครับ
ใช่ครับ แต่ที่ผมเรียกซ่อมอากาศยานของตอนผมขึ้นมหาลัยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบสาขาที่มันเฉพาะทาง
specialist
ใช่ครับ แล้วก็ชื่อสาขามันก็แปลกดีเท่ดีครับ
ชื่อเท่เออผมเชื่อจริงว่าชื่อเท่อ๋อมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยเลือกเรียนสาขานี้
ใช่ครับ
เออแต่มันก็จริงเนาะเพราะเครื่องบินเนี่ยมันก็เฉพาะทางจริงเลยแล้วมันแบบเออกูเครื่องบินอะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำได้กับเครื่องบินก็คอปเตอร์ก็ได้อะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่เฮลิคอปเตอร์ได้ครับ
ได้หมดก็เกี่ยวกับการบินนะเนาะอวกาศได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว เอออีลอนมัสก์ก็ไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้โอเค แล้วก็เลยเราก็เลยมองเห็นไอ้สาธิตเนี่ยแหละที่ดีที่สุดแล้วพอเรียนแล้วเนี่ยเราเข้าไปต่อที่พระนครเหนือต่อเลยคือผมอยากรู้ว่ามันเป็นเหมือนโควต้าเหมือนสาธิตที่อื่นๆใช่ไหมเป็นโควต้าป่ะ
ใช่ครับก็จะมีโควต้าสำหรับนักศึกษาโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
อืม
ให้เข้าไปต่อมหาลัยได้เลยโดยแต่ละคณะก็จะมีกำหนดเกรดว่าถ้าเกรดถึงอ่ะสามารถยื่นเข้าไปเลยโดยไม่ต้องสอบแข่งขันกับคนอื่นครับ
อืมคือเกรดถึงเนี่ยก็เป็นโควต้าเข้าไปเรียนในมหาลัยพระนครเหนือได้เลยอ๋อแค่สอบสัมภาษณ์
ใช่ครับไปสอบสัมภาษณ์อย่างเดียว ใช่ครับ
แล้วเกรดที่ต้องใช้แบบผ่านเนี่ยในการได้โควต้าในเกรดประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่คณะนะครับอย่างคณะผมก็จะประมาณสองกว่าๆก็ผ่านแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคือพระนครเหนือเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีมากกว่าวิศวะใช่ไหมมันน่าจะมีคณะอื่นด้วย
ใช่ครับ
และเกรดที่ต่างกันเนี่ยก็คือถึงจะจบสาธิตที่เป็นวิศวะไปเนี่ยแต่ก็ยังสามารถไปยื่นคณะอื่นได้ที่ไม่เกี่ยวกับวิศวะเลยได้เหรอได้ไหมครับอันนี้
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครยื่นคณะที่ไม่ใช่วิศวะ
ที่ไม่ใช่วิศวะเพราะว่าเป็นสาธิตวิศวะเนาะเออผมสงสัยเฉยว่าคุณบอกว่าแบบเออมันยื่นไปได้แต่อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะข้อมูลตรงนี้กลับมาที่เรื่องของเนื้อหาการเรียนดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โจ้เรียนเกี่ยวกับอะไรวิชาอะไรประมาณไหนแบบวิชาการเบื้องต้นก็ได้เราเข้าไปเรียนเนี่ยเออมันเรียนอะไรแล้วมันควรจะมีความรู้พื้นฐานอะไรไหมในการเข้าไปเรียนนะที่นี่
ก็รายวิชาเบื้องต้นนะครับก็จะปีเกี่ยวกับพวกวิศวกรรมศาสตร์พวก aerodynamic ครับ
เอออย่างนี้ผมงงนะ aerodynamic คืออะไร aerodynamic
aerodynamic ก็เกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์ครับเรียนเรื่องการ flow ของอากาศที่ทำกับวัตถุอะไรมาเนี่ยครับ
อ๋อโอเคครับต่อได้เลยครับก็มี aerodynamic
Navigation ระบบนำทางระบบนำร่องระบบไฟฟ้าของเครื่องบินการล้อพับล้อแล้วก็การซ่อมบำรุงพื้นผิวเครื่องบินที่เป็นวัสดุคอมโพสิตอะไรมาเนี่ยครับทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องบินหมดเลยครับ
อืมฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะต้องเน้นปฏิบัติเยอะ
ใช่ครับปฏิบัติส่วนใหญ่ครับ
ลองพูดสัดส่วนคร่าวๆได้ไหมว่าแบบปฏิบัติกี่เปอร์เซ็นต์ในความเข้าใจและทฤษฎีกี่เปอร์เซ็นต์ในห้องเรียนอย่างเงี้ยคร่าวๆคร่าว
ก็ ประมาณ50/50ได้เลยครับ
ๆของครึ่งครึ่งเลยก็คือในห้อง50%แล้วก็อีก50%ก็ไปลงปฏิบัติ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อย่างนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยก็คือเขาเอาชิ้นส่วนเครื่องบินมาให้เลยเหรอหรือว่าเป็นเครื่องยนต์เฉย
ก็คือ ที่มหาลัยผมนะครับก็จะมีเป็นเครื่องไอพ่นเป็นเครื่องเป็นแค่เครื่องยนต์ครับไม่ได้มาทั้งลำ
ๆอ๋อมาเป็นเครื่องยนต์
ใช่แต่ส่วนเครื่องยนต์ลูกสูบก็จะมีเครื่องบินเซสนาอยู่หนึ่งลำครับเครื่องบินขนาดเล็ก
ให้เราทดสอบทดลอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วไอ้ที่ว่า50 50อะไอเรียนทฤษฎี50%ใช่ไหมเรียนปฏิบัติ50%ช่วยเจาะรายละเอียดลึกกว่านี้หน่อยว่า50%เนี่ยทฤษฎีเรียนอะไรบ้างปฏิบัติ50%เรียนอะไรบ้าง
ครับทฤษฎีขอยกตัวอย่างจาก วิชาแอโรไดนามิกนะครับ ก็คือปีกของเครื่องบินเนี่ยจะเป็นตัวสร้างเป็นตัวทำหน้าที่สร้างแรงยก ให้เครื่องบินลอยขึ้นนะครับ
ไอ aerodynamic ที่เกี่ยวกับพลอะไรนะพลอากาศพลอากาศพลศาสตร์
อากาศพลศาสตร์ครับโดย ก็คือ ปีกของเครื่องบินเนี่ยจะถูกออกแบบให้เป็นโค้ง โค้งด้านบนจะมีพื้นที่เยอะกว่าด้านล่างด้านล่างจะเรียบๆส่งผลให้เกิดแรงยกขึ้น
ทำเพื่อทำให้เครื่องบินมันบินได้
ทำให้เครื่องบินลอยได้ครับ
อ๋อลอยได้ลอยกับบินต่างกันไหมฮะ <laughs> ลอยกับบินต่างกันเนี่ยนี่ผมว่าอย่างนี้อ่ะแขนผมเป็นปีก
อ่า
อธิบายใหม่อธิบายแบบเมื่อกี้ใหม่
ก็ถ้าแขนเป็นปีกใช่ไหม
ครับ
เอาฝั่งนี้แล้วนะ อันนี้คือส่วนด้านบนของปีกด้านล่างเครื่องบินจะถูกออกแบบให้ตรงนี้จะงอ
อ่า นี่งอผมได้มันจะชอบมีโค้งๆนิดๆตรงนี้
โค้งทำให้พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะมากกว่าพื้นที่ด้านล่างพื้นที่ล่างจะเป็นเรียบๆอย่างนี้
อ่า
เมื่อพื้นที่ด้านบนเนี่ยมีมากกว่ามันก็ตามสูตรตามกฎของแบร์นูลี่ครับเมื่อพื้นที่มาก
กดเป็นนารี่
มันก็จะไปสัมผัสกับความเร็วแล้วก็ความดันนะครับ มันทำให้มีแรงยกขึ้นจากใต้ปีก
อืม ลมมาเนี่ยมันมีแรง
ล มด้านนี้
ลมด้านนี้
มันจะเกิดแรงยกขึ้น
อืดนะอ๋อก็ใช้ให้มันไปขึ้นอันนี้ก็คือภาคทฤษฎีที่คุณเรียน
ใช่ครับความดันมันจะต่างกัน
อ๋อพอเรียนทฤษฎีก็ประมาณนี้โอเค 50%เกี่ยวกับทฤษฎีและทีนี้ผมอยากรู้ 50%ในภาคปฏิบัติไหนโจ้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าในภาคปฏิบัติเนี่ย ทำอะไรบ้างหรือไปฝึกงานที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ขอเล่าไปถึงช่วงฝึกงานนะครับตอนนั้นผมฝึกงานอยู่ที่โรงเรียนการบินนะครับโดยเครื่องบินของโรงเรียนการบินเนี่ยจะเป็นเครื่องบินเล็กหรือว่าเครื่องบินลูกสูบเครื่องยนต์ลูกสูบ
เครื่องลูกสูบลูกสูบคืออะไรลูกสูบ
สี่ที่นั่งอะไรเงี้ยครับ ลูกสูบก็เหมือนเครื่องยนต์รถยนต์เลยครับแต่คราวนี้จะต่อออกมาเป็นใบพัดแทน
อ๋อ เป็นใบพัด
ใช่ครับไม่ต่อเข้าเพลาเหมือนรถยนต์
โอเคต่อเลยครับ
ก็ทุกเช้าครับก็จะต้องทำการ Pre-flight ครับ Pre-flight ก็คือการเช็คสภาพความพร้อมของเครื่องบิน
อ๋อนี่คือฝึกงานได้ Pre-flight เลยเหรอ
ก่อนการบินครับ
แบบ Pre-flight อ๋อแต่ไม่ได้แต่
ใช่ครับ
Pre-flight นี่คือที่
แต่ว่า ไม่ใช่ Pre-flight เองนะครับไปช่วยเขา Pre-flight แต่ก็ต้องมีคนทรายที่เป็น license เป็นคนทราย
อ๋อ
ก็ Pre-flight ก็จะมีเช็คว่าสลักล้อมีแตกหักไหม
อืม
เช็คว่ากระจกมีคราบอะไรไหมเช็คน้ำมันเครื่อง เต็มไหม
อืม
เชื้อเพลิงมี contaminant ไหมหรือว่ามีสิ่งปนเปื้อนไหม
อืม
ครับประมาณนี้
โอเคเมื่อกี้ มีพูดถึง Pre-flight แล้วผมถามหน่อยไม่ได้กวนตีนนะมี post-flight ไหม
มีครับ
post-flight นี่มันคืออะไร
post-flight นี่คือการเช็คสภาพเครื่องบินหลังจากทำการบินมาแล้ว
ถึง
ก็คือจะต้องเช็คแบบว่าเช็คพวก ก็เหมือนเช็ค pre-flight เลยครับประมาณนั้น
ก็เหมือนเช็ค Pre นี่ก็คือเช็คก่อนที่เครื่องจะใช้งานแต่โพสนี่ก็คือเช็คหลังมันใช้งาน
ใช่ใช่ หลังใช้งานใช่ครับ
ประมาณนี้
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยใน
เพื่อความปลอดภัย
การทำการบินใช่
ก็ไปไปมามันก็เหมือนเช็คทุกครั้งเลยนะและไอ้วาระเนี่ย
ใช่ครับต้องเช็ค
มันแต่คือวาระมันเหมือนเช็คละเอียดทุกซอกทุกมุมใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นการซ่อมใหญ่
ซ่อมใหญ่
อันนี้เป็นการเช็คประจำวันเฉยๆครับแต่ถ้าเป็นซ่อมตามวาระจะเป็น
แบบใหญ่เลยทุกคนมันรวมตัวกันมาช่วยกัน
การซ่อมใหญ่ครับ ก็คือ aircraft ต้อง on ground คือต้องลงไปจอดเลยต้องจอดอยู่เลยจอดซ่อมเลย
ต้อง อ๋อห้ามไปใช้งานแต่ไอ
ใช่ใช่
Pre-flight post-flight เนี่ยคือตรวจเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เมื่อตรวจเสร็จ
ใช่ครับใช่
โอเคครับอ่ะต่อไปผมมีคำถามที่สงสัย หลังจากมีการตรวจ Pre-flight Post-flight หรือวาระประจำปีอะไรแล้วเนี่ย คุณมักจะมีปัญหาอะไรที่เจอเป็นประจำไหมแบบเป็นปัญหาคลาสสิกเลยที่คุณเวลาคุณทำงานพวกนี้แล้วคุณต้องเจอลองเล่าให้น้องๆฟังหน่อย
ที่จะพบได้บ่อยๆก็คือสาย bonding ขาดนะครับสาย bonding ก็คือเป็นสายที่คอยถ่ายเทประจุไฟฟ้านะครับเพื่อไม่ให้พื้นผิวเครื่องบินมันเกิด
อืม
damage นะครับ
อ๋อไม่ทำให้เกิด damage
จากการฟ้าผ่า
อ๋อไอสาย
ใช่
bonding เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นสายที่เหมือนเอาไว้ปกป้องคนบนเครื่องบินนั่นแหละเพราะว่ากระแสไฟมามันจะผ่านสายนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันไปออกตรงไหนครับว่าผ่านสายไฟนี้
มันจะไปออกที่อุปกรณ์ด้านหลัง tail อะไรมาเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อ
มันจะมีอยู่หลายจุดครับ
มีหลายจุดมีหลายอ๋อก็มันได้ปล่อยจุดเดียวแหละต้องกระจายกันไป
ใช่ใช่ ไอสาย bonding เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างชิ้นส่วนรอยต่อของชิ้นส่วน
อ๋อนี่ก็
เพราะว่าถ้าไม่มีสาย bonding เนี่ยมันจะจ้ำทำให้เกิดการ spark ทำให้มันพื้นผิวมันไหม้ได้ครับ
อ๋อมันร้อนมันเจอไฟฟ้ามาแล้วมัน spark แล้วก็พื้นผิวไหม้
ใช่ ไอสาย bonding เนี่ยมันบางมันเลยขาดเจอบ่อยมากครับ
อ้าวทำไมเขาไม่ทำให้หนาล่ะฮะ
ผมก็ตอนแรกผมก็อยากทำโปรเจกต์เรื่องนี้แต่มัน เขาคงคิดมาดีแล้วแหละ คงทำได้เท่านี้แหละ
<laughs> อาจจะเรื่องของกระส่งกระแสไฟฟ้าอะไรพวกนี้เนาะเออก็แสดงว่าเอลสาย bonding เนี่ยเจอบ่อยแต่ฟังดูแล้วโคตรสำคัญเลยนะถ้าเกิดมันขาดเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
มันทำให้ผู้คนอันตรายได้เลยนะ
ใช่ครับอาจจะเกิดอันตรายได้
ก็เลยเป็นจุด ที่ต้องเช็คละเอียดตลอดเลยทำให้เราเจอตลอดใช่ไหม
ใช่ครับต้องเช็คตลอดเจอบ่อยมาก
เอออย่างที่ผมเคยดูในหนังอะ เวลาแบบหนังพวกหนังแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีฉากชอบมีฉากที่แบบถ้าเกิดมีฉากบนเครื่องบินเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องยนต์อย่างน้อยเครื่องยนต์หนึ่งในเครื่องบินอะแม่งดับ ผมอยากจะรู้ว่า ในความเป็นจริงอะมันจะบินไปต่อได้เหมือนในหนังปะ
เอ
ในหนังเห็นบินต่อแล้วก็ลงสวยมากเลยผมอยากรู้ในความเป็นจริงถ้าเครื่องยนต์ดับหนึ่งเครื่องเนี่ย
อ บินได้ครับมันจะมีมาตรฐานที่เรียกว่า ETOP ก็คือเมื่อเครื่องยนต์ดับไปเครื่องหนึ่งเนี่ย เครื่องบินจะสามารถทำการบินได้อีกกี่นาทีเพื่อไปลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินใกล้เคียงที่สุดครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานไว้เลยแต่ก็ไม่สามารถบินได้เท่าเดิมแล้ว
ETOP ใช่ ไม่ได้บินได้ไม่นานครับพอลงจอดฉุกเฉินได้ครับ
บินได้ไม่นาน อย่างนี้แสดงว่าแต่ละเครื่องบินเนี่ยก็ต้องมีเวลา ETOP มาตรฐานของตัวเองของตัวเครื่องนั้นใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นมาตรฐานสากลเลยครับ
ต่อ
ETOP
อ๋อเป็นมาตรฐานสากล
ใช่
อ๋อถ้าเกิดไม่ถึงนี่ไม่ฮะไม่ผ่าน
ใช่
โอเค
แล้วเคยมีแบบเครื่องบินไฟดับอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องบินไฟดับ ไม่เคยเห็นนะครับ
เออแบบฟ้าผ่าไฟมันจะดับปะสมมติแบบสมมติไอ้สาย bonding แม่งขาดนะตรงนั้นอะ
มันมีตก
มันไม่น่าดับครับแต่มันจะเกิด damage ที่ผิวพื้นผิวมากกว่า
อ๋อ damage พื้นผิวไม่ถึงกระดับ
ใช่พื้นผิวของเครื่องบินใช่ใช่
แต่โอกาสดับนี่นะคือน่าจะยากมาก
ใช่ครับใช่
เพราะระบบเขาออกแบบมาดีให้ปลอดภัยนะต่อไปผมอยากจะถามเกี่ยวกับ
ใช่ใช่
ล้อเครื่องบินเนี่ยเพราะว่าเวลาผมนั่งเครื่องบินเนี่ยแล้วเวลาทุกครั้งที่ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะมันค่อยๆแบบออกไปแต่ว่าตอนลงเนี่ยมันต้องเอาล้อเนี่ยสีกับพื้นเนี่ย ไอ้ล้อตรงเนี้ยมันจะสึกหรอมากน้อยแค่ไหนแล้วมันต้องเปลี่ยนอย่างน้อยกี่ครั้งแบบลองเล่าคร่าวๆนะ
ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่พบได้ประจำนะครับเวลา landing แล้วกัปตันดันไปเหยียบเบรกกระทันหันอะไรมาเนี่ยครับก็จะทำให้ ล้อเนี่ยหน้ายางเนี่ย จะเกิดการ แหว่งไป ถ้ามันแหว่งเกิน1/8ของวงกลมเนี่ย
ล้ออ๋อ
ก็จะต้องทำการซ่อมครับ
ซ่อมแต่ไม่เปลี่ยนซ่อมได้อยู่
ก็เปลี่ยนนั่นแหละครับ
อ๋อโอเคครับคือเปลี่ยนนะก็คือเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับใช่
อ๋อคือปลอดภัยที่สุดเออและเรื่องน้ำมันเนี่ยหรือเชื้อเพลิงเนี่ยมันเขาใช้ น้ำมันหรือเชื้อเพลิงอะไร
ครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เครื่องบินเครื่องยนต์ลูกสูบนะครับก็จะใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่า avgas
แอปแก๊ส
ใช่ส่วนเครื่องยนต์ถ้าเป็นเครื่องยนต์ turbine หรือว่าเครื่องยนต์ไอพ่นเนี่ยเขาใช้น้ำมัน เป็นน้ำมันก๊าซครับหรือว่าดีเซลหรือว่า
น้ำมันก๊าซ
Jet A1
ใช้น้ำมันหอยได้ไหมฮะ
ก็ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ครับมึงต้องขัดกูครับไอ้นี่ไปเรื่อยกู
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เอยอย่างเบนซินเมื่อกี้คือใช้อันเดียวกับที่ใส่ในรถยนต์ไหม
เอออันเดียวกันปะ
เออมันเหมือนว่าจะมีสารตะกั่วมากกว่าหรือว่าสารอื่นๆที่เติมแต่งเข้ามาครับใช่
มีพันธะเคมีต่างกันนะอะแต่ที่เราที่เข้าใจ
ใช่อย่างเช่นชนิดก็จะมีชนิดแบบว่า100 LL อะไรประมาณเนี้ยครับตะกั่ว
อ๋อโอเคและทีนี้อยากให้เล่าถึง เรื่องของวาระการซ่อมบำรุงหน่อยอันนี้สงสัยส่วนตัวคือแบบเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องบินเนี่ยควรซ่อมตอนไหนควรดูแลตอนไหน
ครับก็เครื่องบินนะครับก็จะมีอยู่3อย่างก็คือซ่อมตาม calendar หรือว่าปฏิทินก็คือนับตามวันเวลาเลยไม่สนใจว่าเครื่องบินจะทำงานอยู่หรือไม่ทำงานอยู่ อย่างเช่น1ปีเนี่ยต้องซ่อมก็คือ ตั้งแต่เครื่องออกมาจากศูนย์เนี่ย1ปีคุณต้องซ่อมแล้ว
ต้องซ่อมคือใหม่หมดหรือว่าอะไรแค่
แล้วแต่ operation ครับว่าจะเป็นซ่อมยกเครื่องหรือว่าซ่อมนิดๆหน่อยๆ
ไม่เอาแล้วแต่ operation ปีหนึ่งปีหนึ่ง
แล้วก็ อันที่สองก็คือ ซ่อมตาม เขาเรียกว่า flight cycle นะครับหรือว่าการขึ้นลง ขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็ลงจอดเนี่ยนับเป็นหนึ่ง cycle
อ่า
ใช่สมมติซ่อม500 cycle ก็ขึ้นลง500ครั้งก็ซ่อมต้องเข้าซ่อมแล้ว ส่วนอย่างที่สามก็คือซ่อมตาม flight hour flight hour ก็คือ นับตั้งแต่เวลาเครื่องบินทำงาน ว่าสมมติ5,000ชั่วโมงเครื่องบินทำงาน5,000ชั่วโมงก็ต้องเข้าซ่อมแต่จะไม่นับตอนที่มันไม่ได้ทำงาน
อ่า ผมขอแปลคำว่า cycle ของคุณหน่อยที่ผมเข้าใจก็คือหนึ่ง flight อะแหละ
ใช่ครับประมาณนั้น
ก็คือหนึ่ง flight ก็หนึ่ง cycle เออโอเคเป็นหน่วยเทียบกันได้ คิดว่าอะไรยากที่สุดในการเรียนคณะนี้
ยากสุดเหรอครับก็คงจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะคณะนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษ
สำหรับเรา อ๋อเรื่องของภาษา
ล้วนๆเลยครับ
ของคำนวณเนี่ยไม่ได้ยากอะไร หรือยาก
ก็อยู่ที่ความตั้งใจครับยากไม่ยากใช่ครับ
อ๋อแต่ภาษาเนี่ยคือตัวฉกาจเลย
ใช่ภาษาใช่
เฮ้ยทำไมเราถึงต้องใช้ภาษาในการเรียนเนี่ยเพราะที่เราก็ไปอยู่กับเครื่องบินเครื่องยนต์ทำไมต้องใช้ภาษาไหนลองเล่าความสำคัญของภาษา
ครับเพราะว่า manual หรือว่าคู่มือการซ่อมบำรุงครับมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
มันเป็นการพูฟมาจากองค์กรการบินสากลนะครับ
ก็คือระดับโลกอะแหละใช่ไหมอ๋อแต่ว่าก็เลยกลายเป็นที่มา
ใช่ ใช่ใช่แต่มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ใช่
ที่ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องได้
ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับก็ถือว่าภาษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับสาขานี้ไม่ใช่ว่าเรียนวิศวะเอาแต่คำนวณนะแต่ภาษาก็สำคัญมาเป็นอันดับสองเลยก็ว่าได้โอเคครับคำถามต่อไปในอนาคตเนี่ยครับโจ้อะหลังจากจบจากคณะวิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานไปแล้วเนี่ยโจ้อยากจะไปทำอะไร
จบไปก็คงเข้า ไปอยู่ตามสายการบินตาม airline ต่างๆครับ
แล้วเวลาเข้าไปทำงานเนี่ยมันจะมีแบบระดับงานไหมสายงานแบบสมมติเข้าไปเลยเนี่ยก็เป็นช่างซ่อมเลยหรือว่ามันต้องมีแบบหัวหน้าฝ่ายคุมอีกทีนึง หรืออะไรยังไง
ก็คือทุกคนตอนเข้าไปเริ่มงานจะเริ่มจากศูนย์หมดเลยครับโดยจะมีการสอบ license ก็คือใบอนุญาตการซ่อมบำรุงครับ
ใบอนุญาตการซ่อมบำรุง อันนี้ทุกคนได้ไหม
ต้องไปสอบครับต้องไปสอบเหมือนเป็น ใบ
ใบประกอบวิชาชีพ
ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อเหมือนพวกสถาปัตย์วิศวะก็ต้องมีใบ license ว่าเราผ่านแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อหมายความว่าคือเราอาจจะเข้าไปทำงานนะเหมือนเป็นลูกน้องอะลูกน้องก่อนได้แบบไปทำซ่อมเครื่องบินได้แต่ไอคนตรวจเนี่ยต้องมี
ใช่
license ไอใบแบบ
ใช่ครับคนที่เป็นคนสายต้องมี
ตรวจเช็คใช่ไหม
license ครับ
อ๋อเหมือนเป็นหัวหน้าทีมอีกทีนึงในการนำต้องมี
ใช่ครับ
license สอบทดสอบเกี่ยวกับอะไร license ก็เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับวิชาช่างทั่วๆไปครับการ save wire การ save ลวด
การสอบเรื่องที่เราเรียนมันนั่นแหละ
ใช่ครับ
อ๋อ ในอนาคตก็คือมีแบบองค์กรไหนแบบเล็งเป็นพิเศษไหมสำหรับโจ้
อยากทำสายการบินต่างประเทศครับ
สายการบินของต่างประเทศเช่น
เช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับ
อ๋อสิงคโปร์แอร์ไลน์ทำไมถึงเล็งสิงคโปร์แอร์ไลน์
เพราะสิงคโปร์แอร์ไลน์นี่เป็นสายบินอันดับต้นๆของเอเชียครับที่มีมาตรฐานที่สุด
อ๋อค่อนข้างมีความมาตรฐานมั่นคงแบรนด์เนาะแล้วถ้าเกิดคนออกไปเขาไม่ได้อยากจะเข้าไปทำงานสายการบินพวกนี้เขาทำที่อื่นได้ไหม
ใช่ครับ ทำได้ครับไม่ว่าเป็นซ่อมเฮลิคอปเตอร์ตามแท่นขุดเจาะน้ำมันหรือว่า ซ่อมเครื่องบินเล็กตามโรงเรียนฝึกสอนการบินหรือไม่ก็ถ้าไปอีกแบบหนึ่งก็คือตามโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินครับ
อ๋อก็จะไปตามอย่างนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องแบบสายการบินอย่างเดียว
ใช่ใช่
ต่อไป คิดว่าโจ้เนี่ยจะมี trick อะไรที่จะแนะนำให้กับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนหรือว่าคนที่อยากทำสายงานด้านเนี้ยมีอะไรที่เป็นแบบเป็นเคล็ดลับของโจ้ไหมที่แบบสำคัญสำคัญที่คิดว่าน่าจะบอกต่อ
ครับ ภาษาอังกฤษครับ
เป็นภาษาอังกฤษเลย
ภาษาอังกฤษนี่ต้องถ้าเรียนรู้มาก่อนได้ก็ควรเรียนรู้มาก่อนครับ
ถ้าภาษาอังกฤษดีเนี่ยทุกอย่างจะง่ายขึ้นในการเรียนเลย
ใช่เลยครับใช่เลยเพราะว่าการเรียนผมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสไลด์อาจารย์ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับ
อ๋อโอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกลายเป็นว่าเรามาพูดถึงวิศวกรรมนะฮะแต่กลับไปมาความยากคือเรื่องของภาษาแสดงว่าภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากน้องๆหนูอย่าทิ้งกันนะลองเล่าหน่อยว่าประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีในมหาลัยอันนี้เกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมนะเกี่ยวกับเพื่อนในมหาลัยเราเนี่ยที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทั้งในเรื่องดีและไม่ดีนะครับ
ความประทับใจนะครับก็คือ การได้เข้ามาเรียนสาขานี้ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบว่าไม่ได้รู้ในชีวิตประจำวันนะครับส่วนเรื่องที่ไม่ค่อยประทับใจหรอกครับเนื่องจากสาขาผมเป็นสาขาเปิดใหม่นะครับผมเป็นรุ่นที่5ก็คือ
อ๋อเปิดใหม่
ใช่อุปกรณ์บางส่วนหรือว่าอะไรเพิ่งสั่งมารุ่นผมก็ไม่ได้ทันได้เรียน ครับก็ได้อาจจะไม่พร้อมบางส่วนก็เลย
อ๋อแต่ถ้าเกิดน้องๆอยากจะไปเรียนเนี่ยคิดว่าอุปกรณ์น่าจะพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ก็เท่ากับกี่ปีแล้วเนี่ยเพราะถ้าโจ้เข้าไปรุ่นที่ห้านี่ก็
ตอนนี้รุ่นที่8 แล้วครับ
รุ่นที่แปดก็โอ้โหอุปกรณ์น่าจะเยอะขึ้นแล้วล่ะน้องๆก็จะได้เรียนในสิ่งที่อุปกรณ์ครบครันขึ้น
ใช่ใช่
เรื่องเพื่อนน่ะ
เรื่องเพื่อนนะครับเพื่อนก็ดีทุกคนนะครับถือว่าเป็นโชคดีของผมเลยครับ
ว่าเป็นโชคดีไปที่เจอเพื่อนดีหรืออาจจะเป็นเพราะคุณชอบเร็วชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้ตัวเองเร็วอะแล้วเข้าไปก็เจอคนชอบเหมือนกันไหม
ใช่
เป็นไปได้ไหม
ครับเป็นไปได้ครับ
เหมือนการคุยอะไรมันก็จะโฟลว์มากกว่าปกติ
ครับก็คุยเรื่องเดียวกันเหมือนคอเดียวกันนะครับ
โอเค ทีนี้อยากถามโจ้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ภายในมหาลัยหรือคณะของโจ้เนี่ยว่ามีวัฒนธรรมเป็นในรูปแบบไหน ของเพื่อนสังคมอย่างเงี้ยครับ การช่วยเหลือกันเป็นยังไง
เออครับก็เพื่อนๆก็จะช่วยเหลือกันครับรุ่นน้องถ้ามีปัญหาก็สามารถปรึกษารุ่นพี่ได้เสมอครับ
ก็เหมือนค่อนข้างมีวัฒนธรรมที่ดีแหละก็พี่น้องช่วยเหลือกัน
ใช่ ใช่ครับ
พี่ทำไม่ไหวน้องก็ช่วยน้องไม่ไหวพี่ก็ช่วย
ใช่ครับ
แล้วมันมีกระบวนการอะไรที่ทำให้พวกคุณเนี่ย มาช่วยเหลือกันผมอยากรู้
อาจารย์ด้วยแหละครับอาจารย์เป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีเลยครับ
อ๋ออาจารย์เป็นคนแนะนำ
ใช่ครับ
แบบให้รู้จักหรือทำหรืออาจารย์จากกิจกรรมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้มันเจอกันรู้จักกันแล้วก็
เช่นกิจการรับน้องนี่ก็เป็นรับน้องอย่างสร้างสรรค์
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโจ้มากๆเลยที่มาให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับน้องๆนะครับแล้วก็แนวทางในการดำเนินชีวิตหรือการเลือกเรียนสายนี้ยังไงก็ขอให้คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มารับชมในรายการของเราครับยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างหรือด้านบนนี้นะครับผมไม่รู้นะครับและเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าครับบ๊ายบาย แล้วหนูนะ เราคุยไปคุยมาหน้ามันลงมึงกับกูจะหอมแก้มมันอยู่แล้ว
ใช่ ตั้งแต่ต้นเลย เอาแล้วล่ะ ห้าสี่